สบายดีทุกท่านเขาพเายาต้องใส่ปิซาเป็ดเมืองลาวเป็นซีโอของ PML 2020จำกัดและเป็นเจ้าของแบรนด์ B for me สร้างเสีย์ให้ทุกคนเนาะเมื่อน,นี้กำลังจะเดินทางเนาะไปส่งสบู่บีฟอร์มี่ใก็โลซันน้ำหอมบีฟอร์มเนาะอยู่ที่เมืองปากซองแขวงจปาสักแต่ว่าออเดอร์แต่ละจุดเนาะชื่อว่าโอ้หลากหลายเลยทีเดียวปัจจุบันนี้ถึงว่าโลกเฮาเดี๋ยว่าประเทศลาวกำลัง เจอวิกฤตเนาะอ่าไวรัสโควิด1 9ซึ่งปัจจุบัน,นีนประเทศไทยกับกำลังเจอวิกฤตนะประเทศลาวกำลังเข้ามาสู่วิกฤตโควิด -19 อยู่กับถือว่าคนกับบวอยากใจเงินอยากเก็บตุนอาหารเนาะบางบางบางบอนบางทีคือเขาอเขาจได้ข่าวแหละแต่ว่าบิฟูมิเขายังไปได้ได้ได้ไกลตลอดเลยเนาะถือว่า คนเกา่าตัวแทนจำนายคนเก่าเนี่ยสื่อสั่มอยู่ตลอดแล้วคนใหม่ก็เพิ่มเข้ามาเพิ่มเขามาเพิ่มเข้ามาซึ่งขา้าพปจ้าก,ก็ได้มานังคิดเบิ่งง่าจากประสบการณ์13ปีที่เหตุธุรกิจในวงการสางตัวแทนจำนายมานี่นะ่ันพันมากนี้ในวงการธุรกิจเครือข่า,ขายนี้จะเป็นแบบว่าเขาเขามาเนาะถ้าเขาจะเขามาสมัครเป็นสมาชิกแต่เขาก็จะสื่อเอาตำแหน่งพราะสื่อเอาตำแหน่งแล้วก็ยุดและกะ็ะกะหายไป คนใหม่เอกก็เข้ามาสมาัครสมรัครแล้วก็อัพไลน์ที่ผู้ใดน,นำเนี่ยเสียเสี้ยเสี้ยได้ซื้อเอาตำแหน่งผู้ได้ตำแหน่งแล้วก็หายไปมันจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆไพ่เข้ามากกับลักษณะแนวนี้ผู้ที่อยู่ได้คือคนที่คนที่ได้เงินบริษันแต่คนที่เข้ามาก,ก่อนแล้วก็คนที่เสียเป็นแนะนำเป็นนะสินะเสียเป็นแนะนำเป็นแล้วก็มีรายได้แต่ละเดือนได้ที่อัพตัวเองไว้ไว้หลายแล้วสินะ ก็เลยอยู่ได้แต่ว่าคนที่คนลูกค้าที่เขามานี่เขาบม่ได้เป็นลูกค้าดเขามาเขาเห็นโอกาสของแผนรายได้เขาเห็นโอกาสทางตรีเขาอยากได้อยากประสบก้นเฉลี่ยอยากมีอีกสิเนะ <S <S แต่พอเขามาแล้วสิมันเหมือนเขามาปุ๊บเลยกะปิดเอลต์แมนล้วก,ก็หายไปบ้าปิดเอลต์แมนก็หายไปอันนี้คือปัญหาของตรีเครือข่ายฉะนั้นใามนีนี่ในบีฟอร,ร์เมหรือว่าพีเอมนี่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนาะ ระบบการตลาดคือเป็นลักษณะของการสื่อมาละขายไปเป็นค่าส่งหรือขายย่อยธรรมดาแต่ว่ามันมีระบบการตลาดที่ว่าให้ส,สัมมิชิว่าตัวเทสนั้นให้มีระดัที่ว่าเนื้อกว่าการตลาดธรรมดาซึ่งเอาประสบการณ์13ปีของขาบเจ้านี่ในวงการเครือข่ายนีย่มาประ,ปะยุกต์หรก็ใส่อยู่ที่นี่เนาะโดยการสังร่งผลิตภัณฑ์แบรนด์บีโฟมี e ของเราทุกตัวนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า เห็นผลชัดเจนเนาะทุกคนที่เขาเดีใส่นี่รีวิวทุกอันต้องดีหมดอันนี้คือเพื่อเป็นการแบบว่าดูเลเขาสินินสุขผลิตภัณฑ์กับสุขภาพ้วยวามงานและสําคัญคือแบร,รนด์เขาต้องไปได้เขาบอหายซื้อเสียงเขานี่หายไปอันนี้คือสิ่งที่ี่เขากําลังทําอยู่ถือว่าไปได้ดีเนาะขนาดโควิด -19 านี่กําลังเขามาอย่างนักนี่บีฟเมีเขายังขายได้ตลอดเวลาเนาะและเมื่อนี้เขายจ,จะเา้าภาพต่างต่างทุกท่านนี้ ไอเบิ้องเราเก็บวิดีโอถ่านไปเบิ้งในเพจนะเพจของพีเอ็มเอลเรือว่าเพจเมืองลาวสองส่วนสองส่วนจำกัดหรือว่าเพจของบีพีเอสเฟตาเราเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของแบรน,นรบด์ถ้าเข่าไปี่ผู้นร์เนาะรายละเอียดต่างๆเสื้อเขาจะปุ๊กปั่นงานกล้องให้เติบโต,ตและยิ่งใหญ่เนาะวันนี้ก็เตรียมตัวเดินทางไปส่งของเนาะรายละเอียดทัาชัดเจนเนาะโอเคแล้วเ,เจอกันนะคลิปต่อไปคลิปนี้ไป